สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่ตามหา SUV คุณภาพราคาสุดคุ้มกับ MG GS 1.5 ตัวเทอร์โบท็อปท็อปนะฮะซันรูฟปี 2017 ไมล์ 100,000 โลครับเพื่อนๆ ราคาเงินสดเปิดที่ 299,000 บาท ตอนเป็นป้ายแดงราคาแตะล้านนะเพื่อนๆ ขาดแค่พันเดียวนะครับ ก็ราคา 1 ล้านแล้วนะครับ คันนี้สีน้ำตาลสวยใสตัวท็อปสุด X Sunroof ตัวเทอร์โบ น่าใช้จริงๆครับ ประหยัดน้ำมันแถมแรงอีกด้วย แรงที่สุดใน segment แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจตอนนี้ราคาร่วงมาเยอะเลย 299,000 บาท แต่สภาพนางฟ้า ไมล์140,000กว่ากิโลเท่านั้นเองนะเพื่อนๆ รถจอดอยู่รามอินทรานะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ตามเครดิตลูกค้าเลย ใครสนใจจัดไฟแนนซ์ใครสนใจซื้อสดไม่บวก VAT 7%ครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะครับ push start sunroof จอมอนิเตอร์กล้องมองหลัง มีครบคันครับคันนี้ถือว่าท็อปสุดๆเลย ไม่ผิดหวังครับ เบาะหนังสวยใส ภายนอกภายในเดิมๆทั้งคันครับ มาดูแล้วว้าวแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังครับ 299,000 สัปดาห์ที่แล้วมีสีขาวมานะครับ ลงในช่องของเราวันเดียวติดจองครับเพื่อนๆ แล้วก็ขายสดกันไปครับ วันนี้สีน้ำตาลมาแล้ว ใครอยู่ใกล้รามอินทรานะครับ โทรหาแอดมินเลยด่วนๆครับ หรือใครอยู่ต่างจังหวัดอยากจะโอนจองแล้วก็นัดวันมารับรถ โอนจองแค่ 3,000 บาทนะครับ ผ่านร้านเท่านั้นนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ได้รถรับ1,000,000%เลยครับ ไม่มีผิดหวังครับ ที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมรถมือ 2 ราคาถูกราคาส่งแล้วกัน ซื้อไปขายต่อก็ยังได้กำไรอยู่ ซื้อเองใช้เองก็คุ้มค่ายาวๆเลยนะครับ โทรมาเลยครับ ขอคุณพร้อมครับ 0885845375 ครับด่วนๆครับ